คืนหนึ่ง คำพูดเพียงประโยคเดียว ทำให้ทั้งบ้านเงียบงัน พี่สาวหันมามองฉัน พร้อมความลับที่ไม่ควรถูกพูดออกมา ฉันคิดว่าตัวเองแค่ตั้งใจจะช่วย แต่ยิ่งเข้าใกล้ ยิ่งรู้สึกว่าบางอย่างผิดปกติ ไม่มีใครตะโกน ไม่มีใครห้าม มีแค่ความเงียบที่กดดันจนหายใจไม่ออก และเมื่อประตูห้องปิดลง ฉันก็รู้ทันทีว่า คืนนี้ จะเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องธรรมดา คุณอาจคิดผิด เพราะตอนจบ ไม่มีใครพร้อมรับมันจริงๆคืนนั้นฝนตกหนัก เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังสม่ำเสมอ ฉันยืนอยู่หน้าบ้านไม้เก่าของพี่สาว อากาศชื้นเย็นซึมผ่านผิวหนัง กลิ่นดินเปียกลอยเข้าจมูก พี่สาวเปิดประตูด้วยสีหน้าอ่อนล้า ดวงตาแดงช้ำเหมือนคนไม่ได้นอน มือของพี่สั่นเล็กน้อยขณะจับลูกบิด เธอพูดประโยคนั้นออกมาเบาๆ เสียงสั่น เหมือนกลัวคำพูดจะกระทบหัวใจตัวเอง ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าทรุดลง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหู ลมหายใจติดขัดโดยไม่รู้ตัว ในบ้านเงียบเกินไป มีเพียงเสียงนาฬิกาเก่าบนผนัง เข็มวินาทีเดินช้าอย่างทรมาน พี่เขยนั่งอยู่บนโซฟา หลังตรง ไม่สบตาใคร แสงไฟสีเหลืองทอดเงาบนใบหน้าที่อ่านอารมณ์ไม่ออก ฉันนั่งลงตรงข้าม ระยะห่างใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของเขา อากาศรอบตัวอึดอัดเหมือนถูกบีบ หัวใจฉันเต้นแรงขึ้น มือเย็นเฉียบ ความคิดสับสนไหลลวนไม่หยุด ฉันได้ยินเสียงกลืนลมหายใจของตัวเอง รู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น เหมือนมีบางอย่างกำลังจะพังทลาย พี่สาวยืนอยู่ข้างหลัง มือจับไหล่ฉันแน่น แรงนั้นเต็มไปด้วยความหวังและความกลัว แสงไฟกระพริบหนึ่งครั้ง เงาทุกอย่างในห้องสั่นไหว บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรับรู้ได้ถึงสายตาที่มองมา ร้อนแรง เงียบงัน และไม่อาจหันหนีได้ ความเงียบกินเวลายาวนาน นานพอให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ นานพอให้ฉันเริ่มสงสัยในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ประตูห้องนอนด้านในเปิดออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียด เหมือนเสียงเตือนบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูด ฉันลุกขึ้นยืน ขาแข็ง รู้สึกถึงเหงื่อที่ฝ่ามือ ในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าเส้นบางๆกำลังจะถูกก้าวข้าม และไม่มีใครในบ้านหลังนี้ จะกลับไปเหมือนเดิมอีกครั้งแสงจากในห้องนอนส่องออกมาเป็นเส้นยาวบนพื้นไม้ ฝุ่นลอยช้าๆในอากาศ เหมือนเวลาถูกดึงให้ยืดออก ฉันก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว เสียงพื้นไม้ดังเอียดใต้ฝ่าเท้า ดังเกินกว่าที่ควรจะเป็น กลิ่นผ้าปูที่นอนเก่าผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆ ทำให้ลำคอฉันแห้งผาก ต้องกลืนน้ำลายหลายครั้ง พี่เขยเดินตามเข้ามา เงาของเขาทาบลงบนผนัง ใหญ่และหนัก จนฉันรู้สึกเหมือนถูกครอบงำ พี่สาวยืนอยู่ตรงประตู ไม่เข้ามา ไม่ถอยออกไป เหมือนคนที่ติดอยู่ระหว่างการตัดสินใจ เสียงฝนด้านนอกดังขึ้น ลมพัดหน้าต่างสั่นเบาๆ หัวใจฉันเต้นแรงตามจังหวะนั้น ฉันรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง แม้ยังไม่หันกลับไป ผิวหนังด้านหลังร้อนวูบ ห้องแคบกว่าที่จำได้ อากาศอับ หายใจไม่เต็มปอด ฉันยืนนิ่ง มือกำแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือจนเจ็บ ความเงียบในห้องหนาหนัก เหมือนก้อนหินทับหน้าอก ทุกเสียงเล็กน้อยขยายใหญ่ในหัว เสียงประตูปิดลงเบาๆ แต่ดังในความรู้สึก เหมือนเสียงสุดท้ายก่อนบางอย่างจะเปลี่ยนไป ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นไหวในอก ไม่ใช่จากความกลัวอย่างเดียว แต่จากความไม่แน่ใจที่เริ่มกัดกิน แสงไฟเหนือหัวสว่างเกินไป จนมองเห็นทุกอารมณ์บนใบหน้า ทุกความลังเล ทุกความอึดอัด ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นอากาศนั้นยังติดอยู่ในจมูก และหัวใจฉันยังคงเต้นแรง โดยไม่รู้เลยว่าเสี้ยววินาทีถัดไป จะนำพาไปสู่สิ่งใดเสียงลมหายใจของฉันดังชัดในความเงียบ เหมือนห้องทั้งห้องตั้งใจฟัง ฉันรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวด้านหลัง ช้า ระมัดระวัง จนขนที่ต้นคอลุกชัน แสงไฟส่องเงาซ้อนกันบนผนัง เงาหนึ่งสั่น อีกเงาหนึ่งนิ่ง ราวกับกำลังต่อรองกันโดยไม่ใช้คำพูด หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บ จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนกำลังเตือนบางอย่าง เสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความหนักในอกกลับเพิ่มขึ้น อากาศเหมือนขาดหายไปทีละนิด ฉันได้ยินเสียงกลืนลมหายใจจากใครอีกคน ใกล้เกินไป ใกล้จนไม่อาจแกล้งทำเป็นไม่รู้สึก มือของฉันสั่น ความเย็นไหลจากปลายนิ้วขึ้นมาถึงข้อมือ ทั้งที่อากาศไม่ได้หนาว ภาพพี่สาวผุดขึ้นมาในหัว สายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง และความอ่อนล้าที่ปิดไม่มิด เสียงนาฬิกาจากห้องนั่งเล่นดังลอดเข้ามา ติ๊ก ติ๊ก เหมือนนับถอยหลัง ฉันขยับตัวเล็กน้อย พื้นไม้ส่งเสียงตอบรับ เสียงนั้นทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ความเงียบกลับมาหนักกว่าเดิม เหมือนทุกคนกำลังรอ รอให้ใครสักคนเป็นฝ่ายก้าวไปก่อน ลมหายใจฉันเริ่มสั้น หน้าอกตึง ความคิดสับสนทับซ้อนกันไม่หยุด ฉันรู้สึกได้ว่าเส้นบางๆนั้น ถูกเหยียบเข้าไปแล้ว แม้ยังไม่มีใครพูดอะไรออกมา แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหวอีกครั้ง เงาบนผนังขยับตาม และความรู้สึกไม่สบายใจ ก็แผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง ความอึดอัดแน่นจนเหมือนอากาศหยุดไหล ฉันต้องสูดลมหายใจช้าๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองแสดงความสั่นไหวออกมา เสียงไม้ลั่นเบาๆใต้ฝ่าเท้าใครบางคน ดังชัดเกินจริง ในห้องที่เงียบเกินไป ฉันหันไปมองผนัง ลายไม้เก่าขรุขระ รอยแตกเล็กๆเหมือนบาดแผลที่สะสมมานาน ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา แล้วหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกกดทับไม่ให้โผล่ขึ้นมาอีก ไหล่ฉันตึง กล้ามเนื้อเกร็งโดยไม่รู้ตัว ร่างกายตอบสนองเร็วกว่าสมอง เสียงฝนหยุดสนิท เหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง เหมือนบ้านทั้งหลังกลั้นหายใจ ฉันรู้สึกถึงความคาดหวังที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ มันลอยอยู่ในอากาศ กดทับทุกการเคลื่อนไหว ภาพอดีตผุดขึ้นมา เสียงหัวเราะในบ้านหลังนี้ วันที่ทุกอย่างยังเรียบง่าย ความรู้สึกนั้นทำให้หน้าอกฉันแน่น เหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เจ็บแต่ไม่อาจร้องออกมา ฉันขยับริมฝีปาก เหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงไม่ออกมา ความเงียบยาว นานจนหัวใจเริ่มเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะสงบ แต่เพราะความอึดอัดที่ฝังลึก ฉันรับรู้ได้ถึงจุดเปลี่ยน ไม่ใช่การกระทำ แต่เป็นความเข้าใจบางอย่างที่ค่อยๆชัดขึ้น ในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าเหตุการณ์คืนนี้ จะกลายเป็นเงา ที่ติดตามทุกคนไปอีกนาน แม้ไม่มีใครพูดถึงมันอีกเลยเงานั้นกดทับความคิดฉัน หนัก และเย็นชา ฉันรู้สึกถึงความจริงบางอย่าง ที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา แต่ทุกคนรับรู้ตรงกัน เสียงหัวใจฉันดังในหู ชัด ชัดจนรบกวนความคิด ฉันหลับตาลงชั่วครู่ ความมืดหลังเปลือกตาไม่ช่วยให้สบายขึ้น กลับยิ่งทำให้ทุกอย่างชัดเจน ลมหายใจของฉันสะดุด อากาศในห้องอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ทั้งที่ไม่มีใครขยับ ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงไฟยังคงส่องลงมาเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกการยืน ทุกการมอง เต็มไปด้วยความหมายที่หนักหน่วง ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่ตรงขอบ ขอบของบางสิ่งที่ไม่อาจย้อนกลับ แม้จะยังไม่ได้ก้าว ความเงียบไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความตั้งใจ และความกลัวที่ปะปนกัน มือฉันคลายออกช้าๆ รู้สึกชา เหมือนเลือดไหลเวียนไม่ปกติ ภาพพี่สาวยังคงวงเวียนในหัว น้ำเสียงที่อ่อนแรง สายตาที่เหมือนขอร้องโดยไม่พูด ฉันกลืนน้ำลายอีกครั้ง ลำคอฝืด เหมือนกำลังต้านทานบางอย่างจากภายใน วินาทีนั้นฉันเข้าใจ ว่าบางครั้งความเจ็บปวด ไม่ได้เกิดจากการกระทำ แต่เกิดจากการยอมรับ ว่ามีเส้นบางๆที่ถูกลบเลือนไปแล้ว โดยไม่มีใครกล้าเป็นคนวาดมันกลับคืนมา และความรู้สึกนั้น ยังคงค้างอยู่ในอกฉัน หนัก และไม่ยอมจางหายความหนักนั้นกดลงมาจนฉันต้องขยับตัว ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อยืนยันว่าตัวเองยังยืนอยู่ตรงนี้ พื้นไม้เย็นผ่านฝ่าเท้า ความเย็นนั้นทำให้สติฉันกลับมาเล็กน้อย แต่ไม่พอจะสลายความตึงเครียด ฉันได้ยินเสียงลมหายใจอีกครั้ง คราวนี้ใกล้กว่าเดิม ชัดกว่าเดิม เหมือนเตือนว่าระยะห่างกำลังหายไป แสงจากหลอดไฟส่องกระทบฝุ่นในอากาศ ลอยช้า หมุนวน ราวกับทุกอย่างถูกตรึงไว้ ฉันรู้สึกถึงแรงกดดันที่หลัง ไม่ใช่การสัมผัส แต่เป็นการรับรู้ว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นอีก จังหวะเร็ว ไม่ยอมชะลอ ความคิดมากมายไหลเข้ามาพร้อมกัน ความผูกพัน ความคาดหวัง และความกลัวที่จะทำร้ายใครสักคน ฉันเม้มริมฝีปากแน่น รับรู้ถึงรสขมเล็กน้อย เหมือนร่างกายกำลังต่อต้าน เสียงจากนอกบ้านดังแผ่ว อาจเป็นรถที่แล่นผ่าน หรืออาจเป็นโลกภายนอกที่ยังเดินต่อไป แต่ในห้องนี้ เวลาเหมือนหยุด ทุกการตัดสินใจถูกขยายให้ใหญ่โต ฉันรู้สึกถึงสายตาที่มองมาอีกครั้ง ไม่กดดัน แต่หนักแน่น จนทำให้ฉันต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ลมหายใจฉันสั่น ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะความจริงที่เริ่มชัดเจนขึ้นทุกวินาที ฉันยืนอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางความเงียบ และความรู้สึกที่ไม่มีชื่อ ความตึงเครียดยังไม่คลาย มันยังคงสะสม ช้าๆ รอจังหวะที่เหมาะสม เพื่อเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา จังหวะนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ไม่ดัง แต่หนักแน่นพอจะทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เป็นเสียงของพี่สาว แหบ และสั่น เหมือนผ่านการกลั้นมานาน คำพูดนั้นไม่ยาว แต่กระแทกกลางอกฉัน แรงกว่าที่คิด ฉันรู้สึกเหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง หูอื้อ หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ พี่เขยไม่ขยับ ไม่พูด ความเงียบของเขากลับดังยิ่งกว่าเสียงใด ฉันหันไปมองพี่สาว แสงไฟเผยให้เห็นรอยน้ำตาที่ยังไม่แห้ง ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่ใช่ความคาดหวัง ความเข้าใจพุ่งเข้ามาอย่างฉับพลัน ไม่ใช่ความสับสน ไม่ใช่ความกดดัน แต่เป็นความจริงอันเจ็บปวด ว่าคืนนี้ ไม่มีใครต้องการให้ใครก้าวข้ามเส้นใด สิ่งที่หนักอึ้งทั้งหมด คือความอึดอัด ความอาย และความกลัวที่จะยอมรับปัญหาที่ไม่มีคำตอบง่าย ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ไม่ใช่จากความหวาดหวั่น แต่จากความเศร้าที่ค่อยๆแผ่ซ่าน ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว ช้า มั่นคง เหมือนตัดสินใจบางอย่างได้แล้ว พื้นไม้ส่งเสียงเบาๆใต้เท้า เหมือนการปิดฉากของช่วงเวลาหนึ่ง ฉันหันหลังให้ห้องนั้น หายใจลึก รับรู้ถึงความหนักที่ยังคงอยู่ แต่คราวนี้ มันไม่ใช่ความอึดอัดที่ไม่รู้ที่มา มันคือความจริง ที่ไม่มีใครหนีได้อีกต่อไป และในความเงียบนั้น ฉันรู้ว่า สิ่งที่น่าตกใจที่สุดของคืนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เกือบจะเกิดขึ้น แต่คือการตระหนักว่า บางความเจ็บปวด ไม่อาจมีใครช่วยแทนใครได้เลย ความจริงนั้นนิ่งอยู่กลางอก หนัก และเย็น ฉันก้าวออกมาจากห้อง แสงในทางเดินสลัว เงาของตัวเองยืดยาวบนพื้นไม้ เสียงฝีเท้าของฉันเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ทุกก้าวเหมือนทิ้งร่องรอยไว้ในใจ ลึก และชัดเจน ฉันหยุดยืนตรงหน้าต่าง มองออกไปนอกบ้าน ความมืดข้างนอกยังคงหนาแน่น กลิ่นฝนที่เพิ่งหยุดตก ลอยเข้ามา ชื้น และเย็น ลมหายใจฉันเริ่มช้าลง แต่หัวใจยังไม่ยอมสงบ เหมือนยังคงแบกรับสิ่งที่ไม่ได้พูด ด้านหลัง ไม่มีเสียงตามมา ความเงียบนั้นกลับยิ่งทำให้รู้สึกโดดเดี่ยว ฉันพิงผนัง รับรู้ถึงความหยาบของไม้เก่า สัมผัสนั้นทำให้รู้ว่าตัวเองยังอยู่จริง ภาพในห้องเมื่อครู่ ยังติดตา แสง เงา และสายตาที่หลบเลี่ยงกัน ฉันหลับตาอีกครั้ง คราวนี้ไม่นาน แต่พอให้ความรู้สึกไหลผ่าน มันไม่ใช่ความตกใจเพียงชั่วครู่ มันคือความอึดอัดที่ฝังราก สะสมมานานโดยไม่มีใครกล้าแตะ เสียงนาฬิกายังเดินต่อ โลกภายนอกยังไม่หยุด แต่บางอย่างในบ้านหลังนี้ ได้เปลี่ยนไปแล้ว ฉันลืมตาขึ้น สูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงความหนักที่ยังไม่จาง และในวินาทีนั้น ฉันเข้าใจว่า ความเงียบหลังจากเหตุการณ์ บางครั้ง น่าหวาดหวั่นกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเสียอีกเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนส่องผ่านหน้าต่างไม้ เงาฝุ่นลอยนิ่งในอากาศ บ้านทั้งหลังเงียบ ไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัด แต่เป็นความเงียบของการยอมรับ พี่สาวนั่งอยู่ที่โต๊ะ มือโอบถ้วยชาอุ่น สายตานิ่งและอ่อนแรง พี่เขยนั่งห่างออกไป หลังค่อมเล็กน้อย เหมือนแบกสิ่งที่หนักเกินคำพูด ฉันยืนอยู่ตรงกลาง ไม่ใช่ในฐานะผู้แก้ไข แต่ในฐานะคนที่รับรู้ ไม่มีใครพูดถึงคืนนั้น แต่ทุกคนเข้าใจตรงกัน ว่ามันจะไม่ถูกลืม เสียงช้อนกระทบถ้วยดังเบาๆ เป็นเสียงธรรมดา ที่กลับมีความหมายมากกว่าคำปลอบใจ ฉันยิ้มให้พี่สาว ยิ้มที่ไม่ได้ให้คำตอบ แต่ให้กำลังใจ เธอมองกลับมา ดวงตายังมีรอยช้ำของความเหนื่อย แต่มีแสงของความเข้มแข็ง ฉันรู้ในใจ ว่าบทบาทของฉันจบลงตรงนี้ ไม่ใช่ด้วยการช่วยแทนใคร แต่ด้วยการถอยออกมา เพื่อให้พวกเขาเผชิญความจริงด้วยกัน ก่อนออกจากบ้าน ฉันหันกลับไปมองอีกครั้ง บ้านหลังเดิม แต่ไม่ใช่ความรู้สึกเดิม บางเรื่องไม่ได้ต้องการการแก้ไข แค่ต้องการความกล้า ที่จะยอมรับว่ามันมีอยู่ และเมื่อประตูปิดลงเบาๆ ฉันก้าวออกสู่แสงแดด พร้อมความเข้าใจใหม่ ว่าความรัก ไม่ได้หมายถึงการก้าวเข้าไปเสมอ บางครั้ง มันคือการรู้ว่า ควรหยุดอยู่ตรงไหน และปล่อยให้ความจริง ทำหน้าที่ของมันเอง